ค่ะเซตนี้นะคะก็คือเป็นตัวที่ออกมาปีที่แล้วนะคะแล้วก็ทำยอดขายสูงสุดนะคะในช่วงที่ออกมา ตัวนี้ทำไมถึงมีความสำคัญ แล้วก็แตกต่างจาก เซตเดิมที่เราเคยรู้จักก็คือ Six System นะคะเนื่องจากเซตนี้ค่ะมีการ อีกนะค่ะ โอเคค่ะเป็น ใช้ มีการวิจัยนะคะแล้วก็พัฒนาเป็น de-aging นะคะ de-aging แปลว่าอะไรปกติเราอาจจะได้ยินแค่ anti aging anti aging ก็คือการหยุดเวลาของผิว แก่เท่าไหนแก่เท่านั้น <laughs> แต่ว่า de-aging คือเป็นการย้อนเวลากลับไป ให้เด็กลงด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตัว Absolute เนี่ยนะคะจะมีการพัฒนานะคะมาจากเทคโนโลยีเดิมของ Six System ของเรานะคะรวมจากเดิม สี่ เทคโนโลยีเพิ่มอีก สอง เทคโนโลยีเป็น หก เทคโนโลยีนะคะจะมาอธิบายในเรื่องของ สี่ เทคโนโลยีแรกก่อนนะคะสำหรับคนมาใหม่อาจจะไม่ทราบ เทคโนโลยีแรกเนี่ยก็คือเทคโนโลยีการทำบริสุทธิ์ขั้นสูงหรือ High Purification Technology เทคโนโลยีนี้คืออะไร คือปกติคิดภาพว่าถ้าสมมติว่าเราเอาสารสกัดจากพืชหรือสมุนไพรเนี่ย สกัดออกมาเนี่ยน้ำจะเป็นสีค่อนข้างคล้ำดำเขียวเข้มนะคะแล้วเราคิดดูว่าถ้าเราเอาสารสกัดเหล่านั้นเนี่ยมามาใส่ลงในส่วนผสมของครีม ถามว่าครีมจะเปลี่ยนสีไหม อ่าก็จะเปลี่ยนสีก็จะดูไม่น่าใช้ ใส่น้อยก็ไม่เห็นผล ใส่มากครีมก็จะเปลี่ยนสีอ่าซึ่งของเราเนี่ยค่ะเทคโนโลยีนะคะก็คือสามารถทำให้สีเนี่ยจากคล้ำดำเนี่ยกลายเป็นสีใสได้นะคะนอกจากจะทำให้สีเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของเอ่อการกำจัด toxic แล้วก็กลิ่นให้หมดไปด้วย นะคะส่วนเทคโนโลยีที่สองนี่ก็คือการสกัดสมุนไพรสดนะคะหรือ Fresh Herb Extract Biotechnology นะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ย ตัวของเทคโนโลยีนี้ก็คือเป็นการเก็บเกี่ยวสมุนไพรนะคะแล้วก็ ในวันต่อวันแล้วก็เอามาสกัดได้เลย เพราะฉะนั้นสมุนไพรที่เราใช้เนี่ยไม่ใช่สมุนไพรตากแห้งนะคะเป็นสมุนไพรสด คิดภาพเปรียบเทียบว่าเวลาเราทานผักสลัด กับผักผัดผัก สลัดเนี่ยเวลาเรากินเนี่ยเราก็จะได้คุณค่าประโยชน์ของตัวผักเนี่ยเต็มที่นะคะเทคโนโลยีนี้ก็เหมือนกัน อันที่สามก็คือเป็นเทคโนโลยีการหมักนะคะหรือ fermentation เป็นการใช้เทคนิคการใช้จุลินทรีย์นะคะเพื่อที่ทำให้อนุภาคเนี่ยมีขนาดเล็กลง แล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้น เทคโนโลยีอันที่สี่นะคะก็คือนาโนเทคโนโลยี ซึ่งเดิมเนี่ยนาโนเทคโนโลยีเนี่ยก็คือทำให้อนุภาคมีขนาดเล็กนะคะซึมลงสู่ผิวได้ง่าย ก่อนที่จะมาเป็นตัว Absolute เนี่ยได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะก็เป็นการพัฒนาของตัว micro emulsion แล้วก็ micro liposome เป็นการรักษาเสถียรภาพของน้ำกับน้ำมันให้มีความเข้ากันได้ แล้วก็ส่งไปถึงผิวเราได้อย่างเต็มที่นะคะ อันนี้ตะกี้เป็น สี่ เทคโนโลยีเดิมที่เรามีนะคะ อันนี้เป็นอีก สอง เทคโนโลยีใหม่ที่เกิดขึ้นใน Absolute นะคะ ก็คือเป็น Cell Active Coat แล้วก็เป็น Delivery Technology นะคะ Cell Active Coat คืออะไร Cell Active Coat ก็คือมีส่วนประกอบ สี่ อย่างนะคะ ที่จะเห็นด้านนี้นะคะ ก็คือจะเป็น High อี จี เอฟ ซึ่งได้มาจากพืช ปกติตัว High อี จี เอฟ เนี่ยที่ได้มาจากพืชเนี่ยจะมีราคาแพง แล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากนะคะ ตัวที่สองก็คือ lupin peptide lupin peptide คือเออในโครงสร้างของผิวเราอะค่ะ ชั้นใต้ผิวเนี่ยจะมีเหมือนเขาเรียกสะพานผิว ซึ่งทำให้หน้าเราเนี่ยเอ่อยกยกขึ้นมาอ่าแต่พออายุผ่านไป เอ่อสะพานผิวพวกนี้ตามอายุมันก็จะค่อยๆ หย่อนลงหย่อนลงจนถูกทำลายในที่สุด ซึ่งตัว lupin peptide เนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยปกป้องการพังทลายของสะพานผิวอันเนี้ยนะคะ อันที่สามก็คือโดมินโดมินนะคะ โดมินก็คือเป็นพืชที่เอ่อมีคุณสมบัติในการพักตัวของเซลล์ การพักตัวของเซลล์ก็คือเหมือนการหยุดเวลาผิว เพราะฉะนั้นทางบริษัทก็คือดึงเทคโนโลยีเนี้ยค่ะออกมาเป็นส่วนผสมสำคัญนะคะใน Absolute อันสุดท้ายก็คือเอ่อ ตัวโยซิมิตินะคะ ซึ่งเป็นเอ่อสารสกัดจากสายพันธุ์ต้นสนที่พบในอเมริกานะคะ ซึ่งมีอายุยืนมาก เมื่อนำมาเอ่อผ่านเทคโนโลยีที่เป็น Cell Active Coat นะคะ เราก็จะได้เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมาเป็นเอ่อ All Might Coat นะคะ เรียกสั้นๆ แล้วก็ Brightening Coat แล้วก็ Lifting Coat โอเคค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีอันที่ หก ที่รวมกันแล้วเป็น หก อันเนี่ยนะคะ อาจจะดูยากนิดนึง อันที่หกเนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีส่งต่อพูดง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าเรามีเอ่อเทคโนโลยีที่ดีมาก แต่ว่าส่งไปไม่ถึงจุดที่มีปัญหาจุดที่บกพร่องเนี่ยยังไงคือก็ไม่สามารถทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้นได้นะคะ เทคโนโลยีนี้จึงมีความสำคัญมาก ควบคู่กับเอ่อเทคโนโลยีอันที่ห้านะคะ อันนี้ลองดูนะคะจะเป็นสมมติว่าเป็นอ่าสารบำรุงของเรานะคะ กลมๆอันนี้ แล้วอยู่รอบนอกเนี่ยเขาเรียกว่าตัว ligand นะคะ ตัว ligand ก็คือเกิดจาก เทคโนโลยี coat ตะกี้เนี่ยค่ะ All Might Brightening แล้วก็ Lifting นะคะสามตัว พอเราทาลงบนใบหน้าปุ๊บเนี่ย สามตัวนี้ค่ะเขาก็จะไปหาอันนี้เป็นผิวเรานะคะเขาก็จะไปหาตัว receptor ที่อยู่บนเซลล์ผิวเรา จุดไหนที่มีริ้วรอยอ่าตัว All Might เนี่ยก็จะไปจับนะคะ จุดไหนที่มีเอ่อความด่างดำตัว brightening ก็จะไปจับ หรือจุดไหนที่มีเอ่อหย่อนคล้อยตัว lifting ก็จะไปจับ ทำให้การจับเอ่อการส่งต่อตัวโค้ดเนี่ยเป็นไปอย่างตรงจุดนะคะ ซึ่งเราสามารถเรียกได้ว่าเป็น เอ ไอ เทคโนโลยีคือเก่งมาก <laughs> ทำได้นะคะ แล้วก็เอ่อตัวพื้นฐานสำคัญอีกตัวหนึ่งที่มีอยู่ใน Absolute นะคะก็คือเป็น Green Tea Essential Water เราไม่ได้ใช้น้ำแร่ธรรมดานะคะ ของเราเนี่ยก็คือจะมีเอ่อตัว วิตามิน E นะคะแล้วก็มีน้ำจากชาเขียวเนี่ย ซึ่ง มารวมกันเป็นเอ่อตัว Green Tea Essential Water ซึ่งมีอยู่ในตัว Absolute ของทุกตัว แล้วก็กลิ่นที่ได้จากเซตนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นของดอกซ่อนกลิ่นนะคะ อืมในเซตนี้เนี่ยจะประกอบด้วย Absolute Toner นะคะ Absolute Toner เนี่ยจะมีโค้ดตัวเอ่อ brightening เนี่ยถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใส แล้วก็พร้อมที่จะรับการบำรุงในชั้นต่อไปได้นะคะ ตัวที่ สอง ก็คือเป็น Absolute Ampoule นะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีความสำคัญมาก เพราะว่าเป็นตัวที่เอ่อมีตัว Cell Active All Might เนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งในแบรนด์อื่นเนี่ยเท่าที่เคยไปสืบหามาเนี่ยขวดละประมาณ ห้าพัน ห้าพัน บาทเลยนะคะอืมซึ่งขวดนี้ค่ะจะช่วยให้ผิวในกระจ่างใส แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้ทั่วทั้งใบหน้าเลย ตัวที่ สาม ก็คือเป็นเซรั่มนะคะ ตัวเซรั่มนี้ก็คือมีตัวออไมที่เป็นโค้ดเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ตัวเซรั่มจะเป็นเซรั่มเข้มข้น ซึ่งจะเข้าไปบำรุงส่วนชั้นใต้ผิวชั้นลึกนะคะ เพื่อให้ผิวเนี่ยมีความนุ่มชุ่มชื้น ตัวต่อไปคือ Absolute Lotion นะคะ ก็คือ มีเอ่อตัว lifting เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ lifting คืออะไร ก็คือพอใช้ตัวโลชั่นเนี่ยหน้าเราเนี่ยก็จะยกกระชับ โอเคค่ะ แล้วก็ตัวเป็น Eye Complex นะคะ ก็จะมีตัวเอาไม้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ดูแลรอบดวงตานะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเป็น Nutrition Cream นะคะ Nutrition Cream เนี่ยก็คือจะมีตัว lifting ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันช่วยยกกระชับ แล้วก็ตัวนี้สำคัญนิดนึงนะคะ คือ เอ่อ เวลาใช้เนี่ยทาที่หน้าแล้วให้เลยมาที่คอนิดนึงนะคะ แล้วก็ปัดขึ้นไปไม่อย่างนั้นหน้าจะเด้ง แต่คอจะเหี่ยวมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ apply มาถึงที่ตรงคอด้วย โอเคค่ะ